สวัสดีค่ะพบคุณใน channel Paoyingchub วันนี้จะมาทำ reaction ของ PPKRIT Vlog Behind the Scene Live Session เหมือนเคยค่ะ รู้อยู่แล้วนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะมี behind the scene ไม่พลาดค่ะ ไม่พลาด เพราะว่าเบื้องหลังนะคะยิ่งกว่า live session อีกแก ก็คือที่ผ่านมาอะไรเงี้ยคุณก็จะรู้นะคะว่าเบื้องหลังอะมันเข้มข้นมากเลยนะคะ <laughs> ก็เลยไม่พลาดทุกคนก็เลยไม่พลาดนะคะ วันนี้ว่างไงคะก็เลยมาทำ behind the scene live session ได้นะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าเบื้องหลังเนี่ยมันเป็นยังไงอะมันแบบมันเป็นยังไง <laughs> ว่าไปนะคะสนับสนุนโดยเมจินะคะ ซึ่งไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ เพราะว่ากินไม่หมดนะคะ ตั้งแต่ไปงานพีพีมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ไปไปงานน้องมานะคะ กินไม่หมด แต่มันก็หวานไม่เท่าเหมือนเคยอยู่แล้วเนาะแก โอเค ไม่รอช้าเราไปดู behind the scene live session เหมือนเคยค่ะ คือไม่ดูไม่ได้เลยอะทุกคน เพราะว่ามันเป็นการจบโปรเจกต์ของ Live Session นะคะ เราก็ต่อด้วย fan meeting ของบิวกิ้นนั่นเองเนาะ ก็ได้ประกาศมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปอัปเดตกันตอนหลังนะทุกคนค่ะ เออ ใจวันนี้มีความสุขมากเลยค่ะทุกคน เออ โอเค ไม่รอช้าค่ะไปค่ะ คือตอนแรกก็โผล่แบบก็คือบิวกิ้นเลยนะคะ เออลดนะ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  แต่ช่องใครคะพี่ PPKRIT ค่ะ เออ โอเคหนึ่งสองสามไปค่ะ เออ
ใช่แล้ว
<laughs> เฮ้ยอะไรอะมาถึงก็ใช่แล้ว อ๋อ เปิดตัวนะคะ ให้เขามาเปิดตัวให้เลยเหรอ เลิศนะ ไม่มีใครเลิศกว่าเขาแล้วค่ะ
นี้ก็มาถ่าย live session ของพีพีครับ ชื่อเพลงว่าเหมือนเคย
มันเขินๆนะ มันเขินๆอยู่นะทุกคน
เพราะว่าเธอน่ารักขึ้นทุกวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันจะมีให้เธอได้เลยฉันก็คงบอกฉันรักเธอเหมือนเคย
ร้องเพราะมาก ลูกแม่ร้องเพราะมาก โอ้ my god แล้วหน้าดีที่สุดนะคะ หน้าสดก็คือยิ่งกว่าแบบตูดเด็กอีกนะคะทุกคนคะ ดีอ่ะ ชอบแบบพีพีร้องสดอะไรอย่างนี้มากเลยนะ ดีงาม
เราให้ตลอดเลยแหละครับแม่ เหมือนส่งลูกขึ้นเอ่อลง
ชอบพี่บี
ลงเวทีอนุบาล
เราจะเสียงสวรรค์กันแบบนี้เรา
โอเค
ก็เป็นสมัยรุ่นแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมตั้งแต่ป๊ามาเด็กๆเลยครับแต่ที่จริงเพลงนี้แบบรู้สึกว่ามันแบบ
ใช่ โรแมนติกนะ
ใครๆเออมันโรแมนติกใครๆฟังมันจะซึ้งก็ได้มันจะแบบมันจะรักแบบ
มันจะ
โพสต์เสร็จกุ้งดูครูวินอะเมื่อวานครูวินยังแบบว่าว่าโพสต์อยู่เลยว่าแบบรูปสมัยตอนที่น้องไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนว่าเหมือนเคย แล้วครูวินก็อยู่ข้างๆอย่างเงี้ยมันแบบมันเลิศอ่ะคุณครูวินคือพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส ไม่ว่าใครเนาะใคร ขอบคุณครูวินที่สุดที่สุดในโลกนะคะหาที่ใดมาเปรียบเปยไม่ได้เลิศเลิศ แล้วครูวินอยู่ข้างไม่มีเลยอ่ะแล้วเขินเหมือนกันนะบางที เลิศต้องแห่แล้วนะต้องแห่ครูวินบนหิ้งแล้วนะเออ
ใสๆก็ได้
เข้าก็ได้นะทีเนี้ยวิธีการร้องที่มันยากก็คือเราจะต้องให้รู้สึกว่าเหมือนเรากำลังพูดอะไรสักอย่างให้คนคนหนึ่งฟัง มันก็เลยเป็นการถ่ายทอดความรู้ที่แบบร้องเพลงให้เหมือนพูด แต่ว่ายังคงมีการร้องเพลงที่แบบเพราะอยู่อันนี้
เขินแล้วนะคนข้างๆคือเขินแล้วนะเออพี่พีอ่ะ
การถ่ายทอดความรู้ที่แบบร้องเพลงให้เหมือนพูด แต่ว่ายังคงมีการร้อง่เพลงที่แบบเพราะอยู่อันนี้ใครเป็นคนเลือก
ดูนี
ช่วยกันเลือกเออ
อ๋อ
ช่วยกันเลือกเขาบอกว่าถ้าต้องต้องมีเพลงคู่เพลงหนึ่งอยากร้องเพลงอะไร
ถ้าอยากเพลงคู่เพลงหนึ่งจะร้องเพลงอะไร ก็ร้องเพลงที่เขาชอบไงคะเออ
เขาทอดนี้หรือเปล่าเขาต่อจะให้สวยแค่ไหนหรือเปล่า
เฮียผ่านต้องมีแล้วมึง <laughs> พาคุณที่สามงดงามแจ่มใส ฉีดยาเราหนึ่งไป
แต่เขาต่อจะให้สวยแค่ไหนหรือเปล่า
เลิศครูวินคุณเลิศ เออ
ครูครูจะมาฉีดยาน้องพีพีเหรอ
เฉย
เออ
เฉยเฉยเลย
ไม่แต่ว่าท่อนนี้ที่
ครูคะเลิศครูเลิศที่สุดครูเลิศมาตลอดครูเลิศไม่ไหว ปล่อยไปอีกนะคะรูปค่ะขอบคุณ <laughs> ชอบชอบครูวินที่สุด
ท่อนที่เป็นพูดอะปกติเขาจะพึมพำอะ
อ่า
แต่เขาจะอิมพอไว้
เออ
นึกออกมั้ยแน่ต้องให้เธอแก้
มันเป็นอะไรที่พูดยาก ต้องให้เธอแก้
<laughs>
อย่างนี้เลย
อ่ะพอแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันวันไทยเลยแล้วกันค่ะ
โอ๊ย ครูวินเลิศมาก ไม่เหมือนไปร้องเพลงค่ะเหมือนไปแต่งงานว่าไป <laughs> ไม่เหมือนถ่าย เอ็ม วี มึง
กลับมาจากงานนั้นนะงาน
อืมเห็นไหมคะ reference เขามาจากงานจริงๆด้วยนะทุกคนเพราะว่าชุดก็มีความเหมือนกันอะไรอย่างงี้แล้วก็พี่หลินก็คือให้ reference นี้เลยนะคะเออ
น้องกี้ต้องกลับมาจากงานนั้นนะงานที่ไปรับรางวัลมาให้พี่อ่ะ
อุ้ยมิวกิ้งก็เหมือนจะร้องไห้ สัมผัสที่ละมุนไหมคะ <laughs> อีกรอบค่ะ
กลับมาจากงานนั้นนะงานที่ไปรับรางวัลมาให้พี่อ่ะ
โอ้ยโอ้ยดูรูปนี้แก
ก็เล่นเป็นธรรมชาติและสมจริงมากครับผม
โอ้ย <laughs> ธรรมชาติและสมจริงมากครับเออเลิศเลิศ
ธรรมชาติและสมจริงมากครับผม
<laughs> พี่เบลเลิศนะ ขอบ ขอบ ทุกคนมันไม่ได้เนาะ ทุกๆวันจะไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีตอน <laughs> เล่นใหญ่สุดๆ โอ้โห ตาย damage แรงมาก
ก็ที่จริงมีมีหลาย choice มากๆตอนพี่เบลมาถามอะไรเงี้ยว่าแบบเอออยากได้ใครมาร่วมบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่ะมีใครบ้างลองลองแชร์ให้ฟังหน่อย
แล้วคุย ก็มี
มีห้า choice มีห้า choice หรอ หน้ากูพ่อกูเปลี่ยนแล้วนะ นะมึง
ห้าคนที่เลือกไว้ก็คือมีพุทธิพงศ์มีบิวกินบิวก้อนกิมกิมบูบู
ลูกกูเลิศนะ มีตั้งห้า choice แต่มัน meaning คือบิลกินบิลกินค่ะ <laughs> ไปดูกันอีกที
มีพุทธิพงศ์ มีบิวกินบิว ก้อนกิมกิมบูบู
<laughs> อ๋อ Only one นะคะ <laughs> พุทธิพงศ์บิวกิน บิวก้อนกิมกิมบูบู โอ้ยชอบกิมกิมที่สุดเลย แต่กูชอบเรียกว่าบิวก้อนน่ารักที่สุดนะคะ <laughs> มีความตุ้ยนุ้ยอะไรอย่างเงี้ยชอบ
พุทธิพงศ์มีบิวกินบิวก้อนกิมกิมบูบู
กิมกิมเหรอ
กิมกิม
กิมกิมมันมาตอนไหนวะ
กิมกิมไม่มีมีกิมกิม
เอ้ยมี
อ๋อ
สุดท้ายลงตัวด้วยพุทธิพงศ์เออ
ก็คนเดียวกันละเปล่า
ก็รู้สึกว่าเป็นเป็น live session แรกด้วยแล้วคนที่เรารู้สึกว่าเรา sync กันง่ายเราทำงานด้วยกันทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือบิวกินเรารู้สึกว่าเออมาร้องเพลงกับเขาก็น่าจะดีแต่ว่าเขาก็คิดค่าตัวแพงมากอะไรอย่างเงี้ย
ผมโขกไปเลยสิบล้านเกือบเกือบอ่ะเกือบเกือบนี่คือจริงๆแล้วสิบล้านแต่ว่าหักภาษีออกก็มันจะเหลือสิบสิบ
หักภาษีเหลือประมาณเก้าล้านสาม
อ่า แต่จริงๆแล้วก็คือค่าตัวผมสิบสิบล้านจริง
สิบล้านสิบล้าน
สินสอดที่จะให้เขาหรือเปล่า <laughs> อายังอ่ะอายังอ่ะ
ๆอ่า แต่จริงๆแล้วก็คือค่าตัวผมสิบสิบล้านจริง
อืม
สิบล้านสิบล้าน
อืมก็ซิงจริงๆแหละเออมันจะไม่ซิงได้ไงล่ะ
ๆชอบมากอยู่แล้วเพลงนี้อะไรเงี้ยคือผมยังเคยคุยกับพี่เบลเลยคุยว่าอยากทำเพลงแบบเนี้ยในเวอร์ชั่นของเป็นตัวเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราชอบความ happy ของเพลงเรารู้สึกว่าชอบความโรแมนติกของเพลงแล้วก็เล่าผ่านเพลงที่มันก็มีความ soul อยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ย
แล้วชอบชอบท่อนไหน
ชอบคำว่าต่อให้โลกจะหมุนสักเท่าไหร่เธอยังดูสดใสอ่อนหวานเหมือนเคยเขาเลือกที่จะใช้คำว่าต่อให้โลกจะหมุนสักเท่าไหร่แทนแทนการที่บอกว่าไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่
เขาใช้คำว่าโลกเลย
ใช่การที่เขาเลือก ใช้คำนี้มันเท่แล้วมันก็เหมือนกับว่าเราเรา get เลยกับคำว่าเฮ้ยโลกหมุนไปเท่าไหร่
มึงภาพมันดีด้วยนะมึงประเด็นกูกูฟังลูกอยู่แล้วก็แบบภาพมันก็ดีอะไรไม่รู้
ใช้คำนี้มันเท่แล้วมันก็เหมือนว่าเราเรา get เลยกับคำว่าเฮ้ยโลกหมุนไปเท่าไหร่มันคือทุกอย่างเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่าเธอยังดูสดใสอ่อนหวานเหมือนเคยอะไรเงี้ยมันแบบมันโรแมนติกมันโรแมนติกด้วยภาษาอะไรเงี้ย
ฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคยคือเหมือนทั้งเพลงเนี่ยมันสรุปมาในคำนี้ละเพราะว่าฉันรักเธอเหมือนเคยไง
อืม
เพราะว่าคำว่าเหมือนเคยก็แสดงว่าที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
มาตลอดใช่มันไม่ใช่แค่เหมือนเดิมเนาะ
โอ้ย
อืมเหมือน
เฮ้ยเอ้ยเฮียกูเป็นพญารักอีกแล้วมึง <laughs> ว้าย
ก็แสดงว่าที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
มาตลอดใช่มันไม่ใช่แค่เหมือนเดิมเนาะ
อืมเหมือนเคย
เมื่อกี้ทำอะไรมองไม่เห็นไม่ชัดนะคะ อุ้ยจับตูด เออเอาดีเอาดี อุ้มกันแล้วนะคะทุกคน อุ้มกันแล้วนะคะ ดี เออ เออไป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  เฝ้าเธอน่ารัก อุ้ยอุ้ย คือแบบมันเหมือนเคยอะค่ะทุกคนมันค่อนข้างคุ้นชินนะคะ โอ้ยอะไรขนาดนั้น อะไรขนาดนั้น ตายแล้ว ก็คือ เขาเล่นมวยปั้มกันหรือเปล่า เอาดีๆ
inner ตอนนี้ของบิวกิ้นคือแบบไม่ไม่เห็นจะเป็นเลยเลยแกล้ง monster ไปไม่เป็นเลยเลยอย่างเงี้ยนะลูก
น่ารักสัตว์ อุ้ยอุ้ยเอะอะเอะอะออนเลยอ่ะ ตีตี
ก็เห็นนักแสดงมอบร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์นะสิ
เจ้าบทบาทที่สุด
ผ่านเลย รักดี
โอ้ย ให้ใจสุด
แล้วสี่เพลงคือชอบเพลงไหนสุด
จริงๆผมผมชอบทุกเพลงผมว่ามันคนละรสแต่หมายถึงว่าถ้าชอบชอบสุดอะรู้สึกว่าเพลงห่วงเพราะหมายความว่าผมว่าด้วยโทนด้วยความน่ารักของเพลงอะไรเงี้ยพอ
ๆน่ารักของใครคะน่ารักของพีพีหรือเปล่าเพลงก็คือเป็นรองหรือเปล่า
รู้สึกว่าเพลงห่วงเพราะหมายความว่าผมว่า
ชอบให้เขาห่วงหรือเปล่า
ด้วยโทนด้วยความน่ารักของเพลงอะไรเงี้ยพอพีพีมาร้องแล้วแบบเขาเลือกคีย์มาแล้วมันทำให้เขาได้ใช้เสียงช่วงบนเยอะผมว่ามันเป็นช่องที่เขาแบบถนัดมันแบบเข้ามือเขาอะไรเงี้ยเพลงนี้ แล้วพี่พีชอบเพลงไหนสุดครับ
อืม
ถ้าชอบที่สุดคือพี่ชอบ The Weeknd เพราะพี่รู้สึกว่าพี่ไม่เคยร้องเพลงสากลแบบเต็มเพลงเลยนี่แบบแบบแรกๆเลยมั้งที่ได้ร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันยากด้วยคือความยากมันมันมันท้าทายสุดท้ายมันมันมันมาช่วยพัฒนาเรานะหมายความว่าในเมื่อเราผ่านความยากมันมาได้เรารู้สึกว่าเออมันมันมันได้อะไรกลับมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ที่สุด Oh my god
ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ขออนุญาตฝาก live session ของ พี พี ทั้ง สี่ เพลงเลยนะครับ ผมเป็น live session แรกของ พี พี แล้ว พี พี ก็ตั้งใจมากๆ แล้วก็เลือกเพลงที่เหมือนกับว่าท้าทายตัวเองด้วยได้ลองทำอะไรใหม่ๆด้วยอะไรอย่างนี้ก็ฝากติดตามทาง พี พี Krit Entertainment ด้วยนะครับผม
ครับและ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 
โอ้ย มันเกินปุยมุย <laughs> ก็แบบฝากให้ขนาดนี้ โอ้โห เวอร์ที่สุด
และและ
และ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 
และและ
ก็คือฝากด้วยสำหรับเออช่อง YouTube นะครับ Billkin Entertainment นะครับผมอย่
<laughs> รู้ไหมใครเวอร์ ทั้งคู่ค่ะ
าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ Dislike ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
โอ้ยน่ารักทุกๆวันน่ะไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีต่อเธอได้เลยว่าคนที่ทำให้บิวกินหัวเราะก็คือพีพีไง เออ เข้าใจใช่
นะครับ บ๊ายบาย
โอ้ย ฟังไม่ไหวอะค่ะทุกคน โอ้ยละมุนเนาะละมุนที่สุดอะโอ้มันแบบเบื้องหลังยิ่งกว่านะคะ อย่างที่บอกว่าเมจิก็คือไม่หวานแล้วนะ เพราะว่าความสัมพันธ์นั้นหวานกว่าว้า หิวค่ะทุกคน <laughs> จบไปแล้วนะคะสำหรับ Behind the Scene นะคะ Live Session เหมือนเคยนะคะทุกคน พูดเลยว่าแบบได้เห็นหลายมุมนะคะของเขาในเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ชอบการชงของครูวินนะคะแล้วก็การเล่นจริงของบิวกินนะคะแล้วก็การถ่ายทอดสายตาของพีพีที่มีต่อบิวกินนะอืมแล้วก็ชอบที่สุดเลยตอนที่น้องบอกว่าเลือกมี choice เยอะมากมี choice แบบ choice เยอะมากว่าจะเลือกใครดีนะแล้วก็แบบมีทั้งแบบพุทธิพงศ์บิวกินบิวก้อนกิมกิมมูมูบูบูเอออืมเยอะจริงๆเนาะเออมันเลือกไม่ถูกเลยว่าแบบจะเอาใคร <laughs> แล้วน้องก็เลือกพุทธิพงศ์ก็คือเลือกตัวตนของเขาจริงๆนะ รู้ไหมใครเวอร์คะใครเวอร์คะทุกคน <laughs> ที่สุดอะที่สุดมีความสุขมากนะคะโอ้สำหรับเพลงเหมือนเคยนะน่ารักกันสุดๆนะคะหาบรรยายไม่ได้แล้วอะไรอย่างงี้นะทุกคนก็ช่องนี้ที่กุ้งดูก็คือช่อง PPKRIT นะคะทุกคนค่ะแล้วก็ช่องที่น้องปล่อยเพลงก็คือช่อง PPKRIT Entertainment นะคะสำหรับคนที่มาดูถึงจุดนี้ก็คือก็ต้องรู้อยู่แล้ว <laughs> แต่ present ให้อีกรอบ เออ อย่าลืมไปกด Billkin Entertainment ด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ที่ Billkin Entertainment ด้วยเพราะว่าทางนี้เขาฝากแล้วนะ เออ โอ้ยทุกคนมีความสุข happy happy ที่สุดนะคะสำหรับวันนี้กับเมื่อวานนะเออที่สุดเนาะอืมแล้วก็มีอะไรจะมาบอกค่ะในวันนี้มีการอัปเดตเกิดขึ้นนะคะทุกคนเพราะว่าทาง Billkin Entertainment นะคะเพิ่งปล่อยเลยค่ะว่าจะมี Golden Hour ช่วงเวลาที่อยากอยู่ด้วยกันในวันที่แสงสวยที่สุดนะคะกับ Billkin Golden Hour The First Fan Meeting พบกันในวันที่ แปด ตุลาคมนี้ค่ะ สุดปังมากนะคะกับคอนเซ็ปต์ของน้องนะคะสำหรับ fan meeting นะคะก็คือ the first fan meeting นั่นเองนะคะก็คือแบบโอ้โหภาพสวยมาก teaser เลิศไม่ไหวนะคะเหมือนแบบเป็นตอนช่วงห้าโมงถึงหกโมงที่มันเป็น golden hour นะคะที่แบบเป็นเวลาแบบ อบอุ่นหัวใจอะไรอย่างนี้นะกับวันเกิดของบิวกินในวันที่แปดตุลาเลยนะทุกคน บิวกินน่ารักมากเลยนะคะก็คือเลือกวันเกิดของตัวเองแล้วก็เป็นการที่จะพบกับแฟนคลับด้วยนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเอาแฟนคลับมาด้วยหรือเปล่าแต่ก็แบบต้องลุ้นเลยว่าที่ไหนจัดที่ไหนนะแต่แบบอยากให้แบบน้องจัดในแบบฮอลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งตอนนี้ช่วงนี้หน้าฝนด้วยสองก็คือมันค่อนข้างร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้เห็นแบบบรรยากาศค่อนข้างของแท่งของแท่งไฟที่มันเป็นสีส้มถ้าอยู่ในที่มืดๆจะสวยมากอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่น้องเลยนะคะดูคนว่าน้องจะจัด outdoor หรือเปล่าหรือจะจัด indoor นะคะก็ต้องรอดูกันแต่ถ้าแบบน้องอยากจะจัดช่วงเวลานี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็น outdoor หรือเปล่าทุกคนเพราะว่าจะได้เห็นแสงสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นช่วงเวลาที่แบบยังอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแกเขินเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นคนโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะบิวกินเออก็คือแบบมาเจอแฟนๆในวันเกิดของตัวเองด้วยนะก็เหมือนแบบเป็นทั้งกำไรของแฟนๆแล้วก็เป็นทั้งกำไรของบิวกินเลยที่ได้เจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยกูรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับเรามากๆเลยนะคะแบบคิดถึงแบบพวกเราในวันเกิดของเขาก็เหมือนแบบเป็นรางวัลชีวิตที่เขาจะได้กลับไปในวันเกิดของเขาอะไรอย่างเงี้ยแกเหมือนแบบน้องน่ารักมากเลยเนาะเป็นวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยเออเราแบบเหมือนว่าจะเป็นวันเสาร์ด้วยนะคะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะอ่าเป็นวันเสาร์นะคะทุกคนเป็นวันเสาร์ที่แปดตุลาคมนะคะก็อีกประมาณสามเดือนเลยทุกคนเออโอ้ยดีใจมากเลยนะคะน้องน่ารักมากจริงค่ะทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยคิดถึงเรามาก่อนตลอดอยู่แล้วนะแล้วก็พอแบบมาอย่างงี้ก็คือแบบปลื้มเป็นปลื้มเลยนะคะก็เกรซไม่รู้จะเป็นใครบ้างน้องก็ลุ้นๆอะไรอย่างงี้แกโอ้ มีความสุขนะคะเออแต่กุ้งก็เชื่อว่านะคะเออน่าจะมีเออพอมีบิวกิน fan meeting แล้วเนี่ยกุ้งว่าอีกต่อไปเนี่ยน่าจะมีแบบของพีพี fan meeting แล้วก็คิดว่าน่าจะมีแบบรวมกันอะไรอย่างเงี้ยนะเออเป็นไปได้อยู่นะทุกคนก็หวัง หวังที่ไม่ใช่แจ็คสันหวังแต่เป็นหวังจริงๆ หวังนะคะ เออนะคะทุกคนเออมีความสุขนะคะแล้วก็วันนี้จะมีอัปเดตอีกค่ะก็คือว่าน้องพีพีค่ะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Grab นั่นเองค่ะ ก็คือเป็น Grab นะคะ Unlimited นะคะ ทางหนีทีรถนะคะ Grab Food เอ็กซ์ พี พี ทางหนีทีรถนะคะ กุ้งเห็นโฆษณาแล้วโคตรน่ารักเลยค่ะ มีความปั๊มกระเป๋าตังค์อะไรอย่างนี้นะ โอ้ยน่ารักมากจริงๆนะคะ เออ ก็คือเป็น เออเหมือนจะเป็นโค้ดส่วนลดอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เป็นแบบสมัครแพ็กเกจของ Grab Unlimited นะคะ ก็สามารถที่จะแบบไปสมัครกันได้เลยนะคะ ทุกคนก็โหยเพิ่งเห็นตอนประมาณบ่ายๆเที่ยงๆนะคะ ก็คุณน่ารักมาก ก็คือพอแบบใส่หมวกแก๊ปนะคะ ใส่ชุดเออแบบมีความน้อง Grab อะค่ะขับ Grab อะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะสั่ง Grab ทุกวันเลยถ้าแบบมีคนนี้มาส่งอะไรอย่างเงี้ย แก แก อะไรอย่างงี้นะเออคือแบบหุยดีงามมากเลยทุกคน คือมันเป็นแบบ Grab Unlimited ทางหนีทีรถนะคะ ก็คือส่งฟรีทั้งปี แล้วก็ใส่โค้ดส่วนลดเพิ่มด้วยนะคะ ก็เป็นลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ก็ลองไปดูเงื่อนไขกันได้นะคะ กุ้งเนี่ยยังไม่ได้ลองเลยนะทุกคน เพราะว่าก็คือยังแบบยุ่งๆอยู่ทั้งวันนี้นะคะ ก็ถ้าใครว่างแล้วแล้วก็สมัครแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกุ้งจะไปสมัครบ้างนะคะ ไม่รู้ว่ายังไงบ้างนะ เออ ต้องไปอ่านเงื่อนไขกันนะคะทุกคน แต่ไปดูโฆษณานะคะ ทุกคนว่ามันเลิศมันปังมากนะคะ ก็คือเห็นแม่ๆเนี่ยเขาสมัครกันไปเยอะไปแยะแล้วนะคะ เราก็ต้องสนับสนุนลูกค่ะ เพราะว่าลูกเนี่ยมาทางนี้แล้วมาทางแบบสั่งของกินก็คือที่สุดนะคะ ก็อันนี้ก็คือได้เข้าแล้ว แล้วอันสุดท้ายนะคะก็มากับ Lips Magazine นะคะ ก็คือเข้าสู่เดือนกรกฎานะคะ พร้อมเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบสาม ปีให้กับ พี พี แล้วก็ Billkin นะคะ ก็คือสามารถ pre-order ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะทุกคนก็คือแบบกุ้งแอบเห็นหน้าปกแล้วก็มีความกอดกันนะคะ เออ แล้วก็ใส่เครื่องประดับของ Bulgari นะคะทุกคนคะ เออ อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่มีประมาณ สาม ปกด้วยกันนะคะ cover A cover B cover C นะคะ cover A ก็จะเป็นปกคู่นะคะ แล้วก็ cover B เนี่ยเป็น พี พี ที่เหมือนใส่ชุดสี่เหลี่ยม แต่จริงๆไม่น่าจะใช่นะคะทุกคนเขาน่าจะวาดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แบบมีความแบบใส่เครื่องประดับในร่างกายเหมือนเหมือนแบบคล้ายๆกราฟิกเลยนะทุกคนคะแล้วก็บิลกินเนี่ยก็เป็นปก cover C นั่นเองนะคะ ก็คือแบบมันเหมือนแบบคล้ายๆมายากลเลยที่น้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะเออเก๋ๆนะ ก็ราคานะคะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ก็คือ สาม อันก็คือ สิบเจ็ดคูณสามอะค่ะทุกคนเท่าไหร่คะ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ห้าร้อยสิบ บาทหรือเปล่านะคะทุกคน เออ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดทดสองนะคะ ห้าร้อยสิบ บาทนะคะ ก็สามารถสั่งจองได้ที่ admin at amulet นะคะ amulet นะคะ com อะไรเงี้ย ก็คือถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน เจ็ด นั่นเองนะคะ ก็คือวันถึงวันพฤหัสหน้าเลยนะคะ ก็คืออาทิตย์หนึ่งนั่นเองเนาะ แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยก็คือสามารถที่จะดูข้อมูลนะคะได้ที่ Lip Magazine นะคะ หรือแบบ search ใน Twitter มันก็มีเหมือนกันนะคะทุกคน ก็คือน่าสะสมอีกแล้ว เพราะว่าปกคู่เนี่ยมานานๆทีนะคะ ต้องสะสมกันนะคะทุกคน ไม่สะสมไม่ได้แล้วเนาะ เพราะว่าแบบ Lips Magazine เนี่ยพอปกคู่เนี่ยมันแบบคล้ายๆตอนเออของอันนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ L'Officiel มันคล้ายๆ L'Officiel ที่แบบว่าอุ้ยตายแล้วลืมค่ะทุกคนค่ะนี่ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ แต่แบบมันไม่เหมือนกันค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นของ สองพันยี่สิบสอง ทุกคนคะไม่เก็บไม่ได้แล้วเนาะทุกคนค่ะเออ อันนี้จำไม่ได้แล้วว่าเดือนไหนอะไรนะคะ ทุกคนคะ อันนี้เนี่ยจำไม่ได้แล้วค่ะ แต่ ห้าร้อย บาทนะคะจำได้ดีเลยนะคะ ทุกคน <laughs> ก็วันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมนะคะ fan meeting ค่ะสองก็คือ Grab Unlimited นะคะ แล้วก็ สาม ก็คือ Lip Magazine นะคะสำหรับวันนี้เลยนะคะ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ ก็วันนี้ก็ฟินๆกันไปนะคะสำหรับ behind the scene อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็การอัปเดตของต่างๆของน้องๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบฟินที่สุดนะคะเออก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ